สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เดี๋ยวจะมา บอกเทคนิคนะครับในการใช้ผ้าเทปพันเกลียวนะครับ พันเกลียว ท่อ ของ PVC กันนะครับผม ทำไมถึงต้องมาบอกนะครับ มันพันง่ายๆเองนะครับ แค่พันๆนะครับ แค่นั้นก็จบนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ผมก็ถ้าเราพันผิดวิธีนะครับจะทำให้เราทำงาน ได้ยากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราพันถูกก็เทคนิคมันก็ จะง่ายนะครับผม ครับก่อนอื่นก็เรามาดูที่ไอตัวผ้าเทปพันเกลียวก่อนนะครับผม เทปพันเกลียวนะครับที่ผมโชว์อยู่นี้นะครับ มันมีราคาถูกนะครับ ที่ว่ามันไม่มีฝาครอบแบบนี้นะครับผม ทำไมมันถึงถูกนะครับ เพราะว่าคุณภาพของตัวเทปนะครับสีขาวตัวนี้นะครับ มันมีความแข็งกระด้างนะครับผมถ้าเราเอามาใช้ในการ พันเกลียวของเราถามว่าใช้ได้ไหมนะครับสำหรับผมบอกว่าใช้ได้แต่ว่า มันแข็งนะครับ มันใช้ยากนะครับผมมันไม่นิ่มนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นในตัวที่มีฝาครอบแบบนี้นะครับผม ผมแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าไอตัวเทปนะครับด้านในตรงนี้ มันจะมีความยืดหยุ่นมีความนิ่ม คุณภาพค่อนข้างดีนะครับผมราคาก็แตกต่างกันไม่กี่บาทนะครับผมยกตัวอย่างเช่นไอ้นี้20 บาทได้2อัน แต่ว่าไอ้นี้20 บาทได้อันเดียวนะครับผมแต่ว่าคุณภาพนะครับ ถ้าพูดถึงคุณภาพแล้วก็ไอ้ตัวที่มีฝาครอบแบบนี้มันจะใช้ดีกว่านะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะมารู้ วิธีหลักการนะครับ การพันนะครับ เทปพันเกลียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูหลักการนิดหนึ่งนะครับผม ครับต่อไปเราจะ มาเรียนรู้หลักการนะครับ ในการ ขันเกลียวมารู้จักวิธีการหมุนเข้าของเกลียวก่อนนะครับผม เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทิศทางการ ขันเข้านะครับ ของท่อ PVC นะครับ มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับ ในการหมุนเข้าแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นท่อ PVC นะครับ คือตรงเส้นบริเวณสีแดงแบบนี้นะครับ วิธีการหมุนเข้าของมันก็คือจะหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับผม หมุนออกก็จะเป็น ทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้ในหลักการพันผ้าเทปพันเกลียวของเรานะครับ เราจำเป็นที่จะต้องนะครับ พันเทปพันเกลียวของเรานะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่ออะไรนะครับผมเพื่อที่ว่า เวลาเราขันเข้าไปนะครับ เทปของเรานะครับ จะไม่หลุดลุ่ยนะครับผม มันจะแน่นไปตามที่เราขันเกลียวเลยนะครับผม ก็หลักการง่ายๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เส้นสีแดงนะครับคือทิศทางการหมุนเข้านะครับของท่อ PVC เส้นสีน้ำเงินนะครับคือทิศทางการพันผ้าเทปพันเกลียวของเรานะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับลูกศร จะสวนทางกันนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการพันผ้าเทปพันเกลียวนะครับผม ครับเมื่อกี้นะครับเราได้เรียนรู้นะครับทฤษฎีนะครับของมันไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการพันแล้วนะครับ แค่พันนะครับ พันนะไม่ถึงหมื่นนะครับผม มุกอะไรเนี่ยโอเคนะครับผม วิธีการพันนะครับผม อันนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่ถนัดมือขวานะครับผมให้เอามือขวานะครับ จับ ที่ ข้อต่อนะครับ ของท่อ PVC นะครับผม มือซ้ายเราจะมาจับที่ผ้าเทปพันเกลียวนะครับผมโดยจะเอานิ้วกลางนะครับสอดลงไปนะครับแบบนี้นะครับผม วิธีการจับก็ประมาณนี้นะครับ มือขวาจับที่ท่อ ข้อต่อ PVC นะครับผม เอา เทปพันเกลียวนะครับมาวางที่ บริเวณเกลียวนะครับผมใช้ นิ้วชี้นะครับของมือขวากดที่ผ้าเทปพันเกลียวไว้นะครับจากนั้นก็ หมุนเลยครับ ครับในวิธีการหมุนนะครับเราจะ ใส่ไปนะครับพอประมาณก่อนนะครับผม ครับประมาณ10 รอบก่อนแล้วกันนะครับแล้วจากนั้นก็ จะมาเทสนะครับ โดยการ ใส่ไปที่นะครับ ข้อต่อนะครับของเกลียว ของตัวที่เราจะใช้ตัวข้อต่อ PVC เนี่ยนะครับ ขันเข้าไปนะครับผม เพื่ออะไรนะครับ เพื่อทดสอบความแน่นนะครับผม ถ้าเรารู้สึกว่ามันแน่นไม่พอนะครับให้เราทำการ พันนะครับผ้าเทปพันเกลียวนี้ไปใหม่นะครับอีกรอบนะครับ เราอย่าไปที่ว่า พันครั้งเดียวแบบหลายๆรอบเลยครับไม่ดีนะครับผมถ้าหากเราพันครั้งเดียวหลายๆรอบนะครับผม มันแน่นเกินไปปุ๊บทีนี้เวลาเราถอดออกมานะครับ ผ้าเทปของเราก็จะ หลุดนะครับลุ่ยออกไปหมดเลยนะครับผม โอเคถ้าเรารู้สึกว่า มันแน่นแล้วนะครับก็เป็นอันใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาลองอีก ตัวหนึ่งแล้วกัน สำหรับก็วิธีการพันเนี่ยครับ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ชายนะครับเพราะว่าผู้ชายถนัดจับแบบนี้นะครับผม จะเป็นผู้หญิงนี่ก็จะจับยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าเป็นของที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ <laughs> ล้อเล่นนะครับผมอย่าไปคิดลึกนะครับผม ทำการพันนะครับง่ายๆนะครับ ทดสอบการ ขันเข้า แน่นไปหรือเปล่าหลวมไปหรือเปล่า ครับถ้าหลวมก็ ทำการพัน เทปพันเกลียวนี้ไปอีกรอบนะครับ มือซ้ายจับที่ท่อ PVC นะครับ เฮ้ยมือขวาจับที่ท่อ PVC มือซ้ายจับที่เทปพันเกลียวนะครับผม เสร็จแล้วนะครับสวยงามนะครับผม ก็ เอาเทคนิคนี้นะครับเอาไปลองใช้ดูแล้วกันนะครับผม เพราะว่า ถ้าพูดถึงการต่อท่อที่สวนของตัวเองจริงๆนะครับมันใช้ เราต้องใช้ผ้าเทปพันเกลียวนะครับในการต่อท่อนี้มันเยอะนะครับผมถ้าเราไม่มีเทคนิคในการ ต่อนี่ก็จะลำบากนะครับมันจะใช้เวลานานนะครับผม
Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mencarimu ingin menangkapmu. Pokemon, Pokemon, di mana kamu? Ku mau kamu jadi milikku.